ช่วง ป๊า แจ่วเปรี้ยวมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผม มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้อง กับเมนูแซ่บๆ มื้อนี้ ปู๊ ได้อึ่งครับพี่น้อง บ่าวแดงได้อึ่งมา แต่ว่ามันบ่แม่นอึ่งฝนตกนะครับ คือลุงอ้ายเพิ่นไถสวนนะครับ เพิ่นไถสวนแล้ว อึ่งที่มันออกมาจากใต้ดินนะครับ สดๆ เลย เพิ่นส่งมาให้กินนะครับ มาแซ่บๆ กับบ่าวแดงเบิ่ง บ่าวแดงสิให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ โอ้ เป็นครั้งแรกเลย ที่ได้กินอึ่งตัวน้อยๆ เลยครับผม อึ่งพอดีคำ พอดีคำเลยครับ โอ้ย ช่วงก็คืออยากอยู่ยังวะ ป๊า แจ่วเปรี้ยวมื้อนี้ครับ เป้านัวดีครับ คือข้างในนี่บ่มีขี้เลยนะครับ บ่มีหยังเลย สะอาดเลยครับพี่น้อง กินเบิด ได้เบิดทั้งโตเลยครับ ครั้งแรกของปีครับ นัวดีพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ใส่ให้พี่น้องเบิ่งเบิดโตโลดครับ ข้างในบ่มีหยังเลยครับ แซ่บแฮง ฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ใส่กับข้าวเหนียว ต้องขอโทษคนที่เพิ่นบ่กินนำนะครับพี่น้อง เป็นเมนูบ้านๆ อาจจะได้ยินเสียงพัดลมหน่อยหนึ่งนะครับพี่น้อง บ่ไหวครับ ฮ้อน โอ้ ดักแด้ครับ บ่มีหยังเลยครับ ข้างในมันกินได้เบิดโตเลย เป็นอึ่งขี้ไถนะครับพี่น้อง เวลาเราไถสวนนะครับ มันก็จะออกมากับไอ้ใต้ดินเฮานะครับ กินได้ แต่ว่าบ่แม่นอึ่งยามฝนคือว่าล่ะครับ บ่าวแดงเบิ่งข้างในมันบ่มีหยังเลยครับ สามารถกินได้เบิดเลยครับพี่น้อง กระดูกพลอยๆ โอ้ มันเลยครับ นะ โอ้ มาแซ่บๆ นำกันครับพี่น้อง ต้องขอโทษคนที่เพิ่นบ่กินนำนะครับพี่น้อง คนที่กินก็อู้ มันก็สุดยอดคือว่าแหละครับ หากินยาก โอ้ มันครับ ครับ โอ้ ต้มใส่ใบมะขามอ่อนครับ พอดีเลย โอ้ กินกับผักกระจองเข้ากันดีคักเลยนะครับ ออกหวานๆ ใสสะอาดครับพี่น้อง กำลังแซ่บ ต้มสมุนไพรเลยมื้อนี้ พาพี่พาน้องมาแซ่บๆ ต้มอึ่งนะครับมื้อนี้ อู้ คักอีหลี ครั้งแรกของปีบ่าวแดงก็ได้ อากาศฮ้อนฮ้อนพี่น้องอยู่นี่ ฮ้อนแฮงเลยครับ อยู่ชลบุรีวังบ่าวแดงอยู่นี่ อู้ บ่ไหว <laughs> ก็ต้องได้เปิดพัดลมกินนะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้บ่าวแดงก็ต้องขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับผม สู่คู่สู่คนนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามบ่าวแดงมาโดยตลอด และก็ให้กำลังใจบ่าวแดงมาโดยตลอดครับ คลิปนี้บ่าวแดงก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผม สำหรับบ่าวแดง คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงสู่คู่สู่คนนะครับผม สวัสดีครับ